ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี นายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด ได้พาสองสามีภรรยาเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับชายฉกรรจ์ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจฝ่ายสืบสวน กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดปทุมธานีจำนวน 6 คน จับกุมข้อหาครอบครองยาเค พร้อมกรรโชกทรัพย์ บังคับให้กดเงินร่วม 330,000 บาท และพาเข้าโรงแรมย่านตลาด 200 ปีเพื่อทำอนาจารเพื่อแลกกับการเปลี่ยนข้อหาครอบครองยาเค เป็นครอบครองยาบ้าจำนวน 2 เม็ดเพื่อเสพ และเมื่อฝ่ายชายรู้เรื่องภายหลัง จึงเดินทางเข้าร้องกับเพจสายไหมต้องรอด ให้พาเข้าแจ้งความ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน